ได้แค่นั้นใช่ไหม
มันไม่ไปแล้ว
เออ
เขาเอาเด็กมาหนึ่ง
โอ้ได้เด็กอัพโคตรยากเลย
ตอนนี้ผม ได้1.5
เฮ้ยมีตัวโดดมามีตัววิ่งมาแล้ว
มีตัววิ่งออกมา
เมารถ สองตัวละสองตัวละ
มันอ้อมขวา
มันมากี่ตัว สามตัวละสามตัวละ
สามเลย
เอ้ยมัน
สี่
สี่ตัว
ห้า เฮ้ย
ห้าตัวหกตัว
ใส่เลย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 
สังหารหมู่
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
หมดไหม
ไป
หมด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 
หมดเก็บของ
เก็บของเก็บของเก็บของ
ก็นั่นก็เป็นเหตุการณ์สั้นๆนะครับผมนำไปสู่เรื่องราวที่ชิบหายวายป่วงกันทั้งบ้านเลยทีเดียวเดี๋ยวจะเป็นยังไงไปดูกันเลยนะครับผม
ก็ซื้อแต่ทองเก็บไว้ดูทองแกเท่าไหร่
700 กว่า
ถ้าโอนทองให้ท่านได้จะดีมากเลยนะเว้ย
แต่ว่าไปขายแล้วซื้อเลยไม่ได้
วันนี้ก็เป็นวันเลทนะครับผมแต่ว่าดูแล้วที่บ้านมันเงียบนะครับผมก็คือเหมือนจะไม่มีแขกมาเลยก็เลยกระจายตัวกันไปฟาร์มนะครับผมก็ดูว้าวฮะมันชิลขนาดไหนผมวิ่งถือเตาแก๊สกำลังกลับบ้านอยู่ บ้านอื่นเขาเลทกันนี่ กูวิ่งแบกกระทะไฟฟ้ากลับบ้าน เฮ้ย
เบิร์ระเบิดระเบิดระเบิดเข้าระเบิดเข้าระเบิดเข้าโดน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 
บ้านเนาะ
กำลังไป
มาไอ้เอ้ยกูตั้งนานไม่มา
ข้างบนแตกข้างบนแตก
เดี๋ยวเขาตายแล้ว
อะไรแตกนะ
ไอ้บ้านพี่ฝั่งบ้านพี่แตกฝั่งบ้านพี่แท้แตก
กำแพงแตกเลยเหรอ
ใช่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 
เชี่ยเอ้ย
เฮ้ยกูอยู่
เกิดเตียงแม่งเลยแล้วกันเนี่ย ก็นั่นแหละครับทุกอย่างเกิดขึ้นไวมากกำแพงแตกไปแล้วฮะผมยังวิ่งอยู่เลย
กูไม่น่ารีบออกมาอัพเลยเนี่ยเขาบอกมีอัปเดตกูกดอัพเท่านั้นแหละ
ระหว่างนี้เกมมันก็มีอัปเดตพอดีนะครับผมแล้วพอดีมีพี่ในทีมผมเนี่ยเกิดใจร้อนนะฮะเพราะเน็ตบ้านตัวเองช้าครับก็เลยออกเกมไปอัป patch รอแม่งเลยและสุดท้ายก็เข้าเกมไม่ได้ครับเวอร์ชันไม่ตรง ก็จากที่เหลือกันบ้านไม่กี่คนตอนนี้ก็เหลือน้อยลงไปมากกว่าเดิม
ได้ แต่คือเขาเยอะเขาเยอะเขาเยอะเขาหลบอยู่หลบอยู่
มาแล้วมาแล้ว
น่ะข้างหน้าบ้านเลย
เฮ้ยเราไม่ได้เตรียมของซ่อมบ้านไปเลยใช่ปะ
มี
ซ่อมไปก่อน
แต่พี่ไม่เห็นรั้วยังไม่แตกแต่หลังคาบ้านแตก
อ๋อ
หาไม่เจอว่ะ มันเล่นหลังเนินอ่ะมันเป็นหญ้าเตี้ยๆที่มองไม่เห็น
อ๋อไอ้ เบช
ดอกนี้ขอโทษเลย
ห่วยเหรอ
ช่วยไม่ได้ กูไม่ได้เล่นกับเพื่อนแล้ว ถ้าบอกไป อย่าเปิดประตูอย่าเปิดประตูนี้นะมากลางนี้เออ
แค่ระเบิด
RPG ยิงบ้านเหรอ เฮ้ยทำไมระเบิดรัวจังอะ
แค่ระเบิดแค่ระเบิด
สายตัว
มันจะเข้า ชอบไอ้นี่นะ
เห็นว่านิ่มแล้วไง สถานการณ์ตอนนี้นี่คือโหโดนโถมหนักหน่วงมากฟังจากเสียงก็น่าจะรู้กันแล้วหนักหน่วงจัด คือช่วงแรกๆนี่คือยังเล่นไม่ออกฮะชิลกันเกินไปยิงไม่ได้เลย
แต่ผมก็ต้อง ตอนนี้ผมกาก มีคนโดนระเบิดผมตายแต่ผมซ่อมธงเอง
เกี่ยวหรอกจังหวะ อ๋อเนี่ยหน้าบ้านวิ่งลงมาก็ได้จ้ะหนุ่มแล้วแต่เลย
ใช่
sniper
ติดดิน
โอ้ ติดหี
ว่ะ
เอ๊ะเรามาของนะ
ไอ้เหี้ยจะแตก
ไอ้ตัว ตัวที่รัก RPG ก็ยิงจัดเลย
ซ่อมไปเลยพี่จับ
ไม่รู้ไม่
ชิวๆ
พี่ซ่อมอยู่เพราะพี่ เล่นกากพี่ต้องเปลี่ยนหน้าที่ก่อน
ไม่แต่จะไม่ได้กากหรอกมันจังหวะมุมมันไอ้นี่เฉย
เลยค่ะ
กูยิงเขาไม่โดนเลย
เออทำไมยิงไม่โดนเลยวะ
วิ่งเข้าพุ่มวิ่งเข้าพุ่ม
ตายหนึ่ง
มันยิงจากตรงไหนเฮ้ย มันยิง
ไอ้เหี้ยยิงทันกูได้ไงวะ นู่นมันยิงจากทิศ E นู่นเอ้ยทิศ W
โดนผมดูซ้ายหน่อยอะไร
ตัวข้างหลังก็ยิงมา
โดนเคาะมา
ดูภาพไป
ผม
ตายหนึ่ง เฮ้ยเตียงมันอยู่นี่โอ้โหยิงไม่โดน
สวย
โอ้แม่อะไร
โอ้สามตัว
ตายหนึ่ง เออโอ้โห3 4ตัวนั่นแหละฮะสภาพคือต้นเกมนี่ไม่ได้เลยตายอย่างเดียวตายอย่างเดียววิ่งตายยิงตายอย่างเดียวเลยทำอะไรไม่ได้เลย
อยู่
มาที่พื้นที่พื้นพี่ที่พื้นที่พื้น
ที่เติมขึ้นหรอ
ไอ้สัตว์ล็อกรูนหมดเลย
วะ
ถอดล็อกออกเหรอ
ใช่ถอดล็อกออก
ล็อกมันอยู่ไหนวะ
ที่ศพมันนั่นแหละ มีไหมที่ศพมัน
เจอเจอ
มี จะยิงสบายเปิดประตูขวางกระสุนให้มันอีกหน้าทุบชิบหาย
ไอ้เต้เอา40 เมตรไหม
ไม่เอาแล้ววิ่งออกมาแล้ว
มาเลทผมก็หรอ
แล้วก็เลยเดี๋ยวเราไม่น่ากินพอ
เป็นจังหวะ เอาปืนเข้าตู้
ตรงไหนบ้างวะ
เต้ระวังนะมันมีที่
ลูกซอสร่วง
สร้างกำแพง
ราคา
ลง3
สวยเต้
เยี่ยม
สวย
โยกเกือบไม่ทัน
จานบัสผมวิ่งนะอย่ายิงผมนะ ไอ้บนโขดหินน่ะ
ลง 5
ยับ
อะไร
โขดหินโขดหินซ้ายมือ
ไม่เห็นเว้ย
โอ้โห
อยู่หน้าเต้เหรอ
ลง6
เอ้เต้
ลง7
สวย เดี๋ยวหยิบปืนไม่ขึ้นขอโทษที
มาเตะมาแล้วเอ๊ะ
กระสุนหมดเลย เล็กตับ
ตอนนั้นเต้วิ่งมาย้อนมาหน่อยนึง มีเอเค5อยู่นะถูกปะ
ผมเพิ่งทิ้ง
เต้
เอานี่เหรอ เอาเก็บปืนไม่ขึ้น
จริง
<laughs> โอ้โหสโคปอย่างยาวพี่
เอ๊ะ เรื่องสร้างกำแพงว่ะ
เอาเลยเอาเลย
น่าจะได้อยู่นะ
ผมได้อยู่นะ
ได้นะผมนะ
เออผมได้อยู่
เปลี่ยนเลยแบบโอเค
ทำไปทำไป พี่จับรูดปืนกลับก็ได้นะผมใกล้ตายแล้วแหละ
เอ้กล่องหาย
ของไม่หายลากมาใหม่ลากมาใหม่ลากมาใหม่ ระเบิดใส่
สาหัส โอ้ยมีตัวยิงมา
ตาย8
ไว้
โอ้40 มิลลอยเข้าหน้า
ถ้านมหากล่องไม่เจออยู่เลย
หมดแล้วหมดแล้วกระสุนหมดอีกแล้ว
ที่เดิมที่เดิมที่เดิม ลากไว้ที่เดิม
เชี่ยโดนกระสุนเข้าขาเต้มาเอาปืนเต้มาเอาปืน
ได้ปืนแล้วได้ปืนแล้ว
โอ้โห ไอ้มีชิดทางSW ตัวนึงนะ ยิงไกลไกลยิง
หาไม่เจอกล่อง ผมไม่เจอ
เชี่ยโดนหลัง
ตาย9
สวย
ตอนนี้ผมหากล่องไม่เจอ
เต้มาเปิดคอสโหมด
กล่อง
โอ้ พี่ห
นมั
วกูเตะ
นมผมไม่เจอ
โอเคโอเคเดี๋ยวไป มาผมไปแล้วนะ
เฮ้ยในบ้านอยู่ในบ้านนะวะ ผมหากล่องไม่เจอ
เปิดอย่าประตูเปิดประตูออกมาชั้นหนึ่ง
เฮ้ยโถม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 เยอะโถมเยอะ ตาย10
โอ้หา มันสาหัสอ่ะเออมันตาย
ตายตายข้างล่างตายหนึ่ง
เออ
รอยิงกับจานแจ๊บ
เออเออเห็นละ
ตายแล้ว
ผม ตอนจอมืดผมเห็นอยู่
<laughs> ต้องเข้าบุคคลที่หนึ่งถึงยิงได้
ใครตาย
ผมยิง
อืม
อ๋อมันโดดลงมาเหรอ
พี่ใครก็ได้เล็งไปริมหาดดิริมหาดฝั่งอีอ่ะริมหาดฝั่งอีมีตัวหนึ่งตัวถอดเสื้อผ้านอนอยู่
ไหนสนุกกล่องอยู่ไหน
นี่
โอ้ยกระสุนหมด
ไม่หลายๆอัน
ได้แค่ 10ตัว
บัสมาตัดตรงนี้ก่อนก็ได้บัสมาตัดไม้เล็กก่อนไม้เล็กมันเสียเวลามากเลย
ก็นั่นแหละฮะด้วยความที่กำลังคนของเราค่อนข้างน้อยนะครับก็คือมี5คน
ล่วงข้างบ้านเลย
นับ5คนได้ไหมผมว่าน่าจะ 4.5 นะเพราะว่าพี่คนหนึ่งเนี่ยที่ออกไปอัพแพดเนี่ยคือเข้าแล้วก็หลุดเข้าแล้วก็หลุดแบบ อยู่ได้ไม่เต็มเกมเลย <laughs> มาหายหายเปลี่ยนแผนกลับเข้ามาเล่นโซนในบ้านดีกว่าออกไปไถก็สู้กำลังคนเขาไม่ได้ครับคนเขาเยอะมากมาเต็มที่เลย
เฮ้ยทำไมล็อกทองสอง
ตัวมันถอดอยู่ตรงนี้อะ มันถอดบ้านใครมาวะ มาตรงผมหน่อยเดี๋ยวผมเป๋ผมจะแตก ตรงข้างบ่อน้ำ
โอ้ ผมโดน
อุ้ย
มัน
ตรงข้างบ่อน้ำเจอเลย
ตอนนี้หัวใจจะว่า
เจ็บ
เฮ้ย เอ้ยไม่เจ็บเหรอ
มันเจ็บอยู่พี่แต่มันไม่
เจ็บอะไรมันวิ่งวิ่งป๋อเลยเนี่ย
ตาย เอาละ โดนไปสองสามเม็ดเลยละ เฮ้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ยชีวิต ตายหนึ่ง ยิงแม่งเป๋ๆนี่แหละสัตว์ เอาไอ้เหี้ยเดินเป็นเพื่อนเลยกูนึกว่าพี่หนุ่ม
ทำไมได้ยินเสียงบนบ้านผมวะ
ระเบิดใครวะ
ปิดประตูไม่ปิดประตูอะ
อยู่ใต้บ้านใครเนี่ยบ้านปลาดาวบ้านวีนี่นี่หว่าตัวหนึ่ง มาแล้วนะมาเติมแล้วนะ
นอนอยู่บนก้อนหิน
ตายหนึ่ง
มันชอบอยู่ก้อนหินนั้น
เต้มีตัวเข้าไปที่ยังมีตัวตายแทนว่ะเออตายถอดเชิงมวย
ยัง โอเค หลุดปืนเข้าบ้าน มีอีกนะ
กระสุนหมดกระสุนหมด
กำลังวิ่งมา
ไอ้เชี่ยเอ้ยลงมาแล้วติดแอนิเมชันอีกโอ้โห
RPG กำลังมา
ลง
กองอาจล่วง
ทำไมอยู่บนเกาะไม่ต่างวะ
เจ๊
RPG อยู่ตรงนี้
ขึ้นมาบ้านผมตัวหนึ่งอะ
หรอ
บ้านผมเล่นไม่ได้แม่งอันนี้ มันโคบ อะไรแบบยิงโคบยัดเข้ามาอย่างเดียวเลย
อยู่มาตรงลุก ลอยตรงนั้นแหละชั้นสองอะ
เอ๊ะ
เก็บ RPG เข้าบ้านที
พีจีปะเนี่ย
นี่ตายอีกหนึ่ง มีฟินิกซ์ปะ
มี มานี่
ไม่ทันแล้ว เอามาโยน
เห็นนะ
มันอยู่นอกบ้านพี่นะ ตรงกำแพงแตกกันแล้ว หลังจากนี้ก็เป็นการยิงกันในบ้านนะครับ ก็คือ trade กันไป trade กันมาอยู่ในบ้านนะครับ ก็ไม่ได้มีไฮไลท์อะไรหรือว่าจุดที่น่าสนใจอะไร จนกระทั่งจบ raid นะฮะ
จบ
ยิงหนุกดีครับยิงหนุกดี
ไม่เป็นเลยเนี่ย ไม่ได้ปลาก็ได้แม่งเลย
ซื้อกินง่ายกว่าพี่
ทำไมหายหมดเลยอะทั้ง SS ทั้ง S ไอ SQ หายหมดเลยทีเนี้ยเทงไม่มีคนยิงด้วยละชุดเก่า
<laughs>
ตีผมไม่เต็มครับตีผมเต็มแล้วมันเหลือ6 คนเหลือ5คน
โอเคโอเค
เหลือ6จริงๆ แบบไม่มีใครมาเล่นเลยตั้งแต่สร้างบ้านตรงเนี้ย
ก็นี่ก็งงเพราะว่าตอนก่อน raid ก็เช็คคนอยู่ว่าชื่อคน on มีกี่คนเห็นแค่สี่ห้าคนเอง
แบบว่าไปแบบไม่กลับไม่ทักเงียบกิ๊บไม่คุยอะไรกันเลย <laughs> หายวับเลย
หายวับเลยครับ
คนเก่าๆก็หายวับไปเลยหายไปในกีบแคมแล้วมั้งดูจากตรง
<laughs> น่าจะเป็นครับพวกผมก็เป็นสองสามคนสองสามคนก็มีเหมือนกันได้รับคนใหม่เนี่ย
ตีผมก็มีนะ ผมต้องไปหาคนใหม่เพราะมีคนติดแคมเยอะมากเลย
ใช่ ไม่รู้ติดอะไรกับรสเปรี้ยวข้างนั้น
จริง
น่าจะหมดแล้วมั้งบ้านเลย
มันใช้เวลาเทคแค่1 ชั่วโมงใช่ไหม
แล้วนี่ไป ใช่ใช่แล้วนี่ไปเซิร์ฟไหนกันนะครับ
น่าจะกลับไปเซิร์ฟ Squad 6ครับ เซิร์ฟ What the Duck
อ๋อ
เซิร์ฟนั้นแอดมินแข็งดี โอ้ ซิ่งจัด
กระเจียว
ซิ่งเลยใช่ไหม
ใช่
พูดมากไปหน่อยแต่สวย
เอ้า
<laughs>
โอเคเดี๋ยว
อ้าว
ให้ผมถามหน่อยบ้านหลักนี่ไม่ได้เก็บของกันเหรอหรือว่าเก็บแค่รูปที่เกิดอะ
ผม ครับ ก็อยู่แค่ตามบ้านคนที่เล่นนะครับ เพราะว่าบ้านมันไม่มีใครฟาร์มไง ก็ฟาร์มแค่ตัวเองพอเล่น
อ๋อ
ลงทีมแม่เหรอ
แสดงว่าพวกผมคิดผิดที่ไปเอาบ้านหลักใช่ไหม
ใช่
บ้านหลักไม่มีของบ้านหลักไม่มีของครับ
<laughs> บ้านหลักไม่มีอะไรเลยแบบไม่มีเลย
บอกเขา
โอเคครับโอเคยังไงขอบคุณ
บ้านหลังมีแต่ธงเลย
มาบ้านหลังนี้
มากครับ
มาบ้านนี้ครับ
ครับ
มาบ้านนี้ครับมาบ้านนี้
นะกำลังไล่ถอดล็อกให้อยู่
โอเค
ไอ้
เดี๋ยววิ่งถอดล็อกให้
พี่ครับพี่คนที่ตกปลาพี่
นั่นไง
<laughs> ติดใจตกปลา
พี่คนที่ตกปลาผมขอชุด
น่าซันตาคลอส
นี่
ซานตาคลอสได้เปล่า
อ่ะชุดซันตาคลอสอ่ะ
ผมขอชุดพี่ได้เปล่า
ตามตาม ตามมานี่ตามมานี่ตามมานี่นี่นี่มาชาเต้นี่
เดี๋ยวผมไปตกปลาแทนพี่เอง
เอามาตามผมมามาชาเต้เลย ตามมาชาเต้มาดิ ตามมาใครๆจะไปมัน
ผมเองพี่ พี่มีเบ็ดตกปลาให้ผมปะ
มาเนี่ยมาเนี่ยมาเนี่ยนี่เนี่ย
เป็ดตกปลาน่าจะอยู่ในบ้านนี่อยู่
ข้างบนไม่มีอะไรนะพี่แจ๊บ
ในกล่องนี่แหละเดี๋ยวเราเอากล่องออกให้
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
พี่แจ๊บข้างบนไม่มีอะไรผมไม่ได้ล็อกนะ
โอเคโอเค
อ่ะเดี๋ยวเอาล็อกออกให้
กล่องพวกนี้น่าจะลงบังเกอร์มา
น่าจะลงบังเกอร์มา ง่าย
โอเคครับพี่
มันอยู่
ก็พวกผมได้มีการพูดคุยแล้วก็ปรึกษากันระหว่างที่กำลัง raid อะไรกันอยู่เนี่ยนะครับ คือว่าจะยุบทีมนะฮะ คือยุบทีมให้มันมาเหลือทีมเล็กเหมือนเดิม เพราะว่าพอเปิดทีมใหญ่แล้วอะคือตอนแรกก็มีไฟแหละเล่นกันนะคือมาเล่นเอามันอะไรพวกเนี้ยคือ มันไม่ได้มาอยู่ด้วยกันตลอดไง มัน เนี่ยพอรับมาแบบเปิดทีม10อย่างเงี้ยก็หายหายค่อยๆหายค่อยๆหายไปหายจนหมดเลยตอนเนี้ย ก็เหลือเต็มที่ก็6คน ก็จะประกาศไว้ตรงนี้ว่าผมก็จะ ไม่เปิดทีมใหญ่แล้วนะครับผมก็เต็มที่ก็ 5-6 คนเนี่ยแหละ ก็จะไม่รับใครเพิ่มแล้ว แล้วก็จะไม่ไปเปิดเป็นตี้ใหญ่หรือว่าอะไรนะครับ ถ้าแบบมาเล่นเป็นครั้งคราวอะไรก็คงจะ ไม่ทำทีมแล้วนะ มันเหนื่อย <laughs> เพราะว่ามัน เรียกว่าอะไรดีอะ การที่ต้องไปรับคนใหม่มาเนาะมันก็ต้องปรับตัวปรับทีมอะไรพวกเนี้ยมัน คือคนในทีมส่วนใหญ่ของผมตอนนี้ก็อยู่กันมา 3-4 ปีแล้ว ก็คือเล่นด้วยกันมาตลอดตั้งแต่ 0.2 นะ ส่วนตัวผมซื้อเกมมาเล่นก็ตั้งแต่มันวางขายนั่นแหละ แต่ก็เพิ่งได้ทีมเล่นก็ช่วง 0.2 แล้วก็เล่นมาเรื่อยๆจนถึงเนี่ยแหละ 9.5 เนี่ย แต่ก็จะเล่นไปเรื่อยๆเหมือนเดิม แต่ก็ไม่คิดว่าจะทำทีมใหญ่ละ แค่นี้พอ แค่4 คน 5 คน 6 คน เท่านี้จะไม่เกิน 6 คนเด็ดขาด แค่นี้เลย ก็เป็นประกาศทิ้งท้ายไว้แล้วกันนะฮะสำหรับใครที่ อยากจะเข้าทีมหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะอาจจะต้องรอนาน <laughs> อาจจะต้องรอนานนะก็คือเผื่อคนเก่าเขาเกษียณอะไรเงี้ยก็สามารถมาจอยกันได้ ก็ถ้ามันมีคนเกษียณเดี๋ยวจะทำคลิปประกาศรับคนอีกรอบนึง ถ้าสนใจอยู่ก็มาร่วมด้วยกันได้ โอเคขออนุญาตจบคลิปนี้ไปแบบ <laughs> ไม่มีไฮไลท์อะไรให้ดูเลย <laughs> โอเค ขอบคุณทุกคนที่ติดตามแล้วก็รับชมนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย